พี่บุ๋มมาเหรอ อยู่ไหนจ้า น้องบุ๋ม อ๋อสวัสดีครับน้องบุ๋มสวัสดีครับ เป็นยังไงบ้างเห็นว่าไปเกาะกงเนี่ยใช่ไหม แล้วเป็นยังไงบ้างคุยกัน มีปัญหาไหม ถ้ามีปัญหาบอกพี่มาได้เลยเดี๋ยวพี่จัดการให้ <laughs> โอ้ ตัวเองยังไม่นั่นเลยนะ แต่ต้องชื่นชมนะน้องบุ๋มมันต้องชื่นชมน้องบุ๋มเลยเขาทุ่มสุดๆนะกับงานพอๆกับน้องกันนะฮะน้องกันเขาก็ทุ่มเทเพื่ออธิปไตยเพื่อดินแดนของประเทศชาติบ้านเรานะครับ น้องบุ๋มน้องกันเนี่ยเขาโอเค เพราะเราได้เห็นนะจากภาพอะไรต่างๆเนี่ยนะเราก็ถือว่าต้องชื่นชมเขานะครับใครทำดีเราก็ต้องชื่นชมนะครับ เพราะว่า ถ้าไม่มีเขาสองคนเนี่ยมันก็เราก็ไม่รู้ว่าใครจะเป็นตัวแทนของพวกเรานะ ต้องชื่นชมเขาเลยนะครับเขาเสียสละจริงๆนะครับ แล้วอีกอย่างหนึ่งเขาก็ ไม่ใช่เฉพาะ เรื่องชายแดนนะครับเขาก็น้ำท่วมเขาก็ ไปนะเขาไปก็บางทีก็เจอเขามั่งไม่เจอเขามั่งเจอลูกน้องเขาบ้าง เนี่ยที่จังหวัดน่านจังหวัดน่านทั้งหล่มสักนะครับก็เจอนะครับ มูลที่องค์กรทำดีนะครับ ก็ขอบคุณมากขอบคุณน้องบุ๋มชื่นชมนะน้องบุ๋มนะ ก็รู้จักน้องบุ๋มมาก็โอ้โห20 กว่าปีแล้วมั้ง20 กว่าปีแล้วนะก็น้องก็เหมือนเดิมนะครับเหมือนเดิม ดีเหมือนเดิมนะครับดีเหมือนเดิมเป็นคนที่ทุ่มเท นะครับ สนามหญ้าไม่แน่ใจก็จะมีแต่ฉี่กับอึของชบาแต่ สุนัขก็คงไม่ทานอึซึ่งของตัวอื่นอยู่แล้วเพียงแต่ดมๆ แต่ถ้าผมจะวิจัยนะ ก็น่าจะเป็น ไม่รู้ว่าอะไรที่มันเคี้ยวอ่ะ คางคกไหม อึ่งอ่างแห้งไหมที่ว่าโดนรถเหยียบ แล้วก็แห้งตาย ไม่แน่ใจนะผมไม่แน่ใจเพราะมันมีเชื้อแบบแบคทีเรียหมอบอกมีเชื้อแบคทีเรียแต่ถ้าอาหารเป็นที่เราให้ไปอาหารเปียกอย่างเช่นพวกข้าวมันไก่พวกไข่พวกหมูพวกอะไรนี่ไม่น่าใช่นะฮะ เดี๋ยวพรุ่งนี้นะน่าจะรู้แต่ถ้าไม่เป็นอะไรมากเนี่ยพรุ่งนี้ก็จะแข็งแรงก็จะกลับมานะครับ แต่ถ้ายังไม่แข็งแรงยังรู้สึกว่าเราก็อาจจะน้ำเกลืออีกแล้วก็ วันที่13นะฮะ13ก็ไปรับมาแล้วก็พักแล้วก็14ก็คงได้เจอกัน ขี้นกพิราบอ่ะพี่นกพิราบมีเป็นไหมไม่น่านะ หรือมันมีเชื้อ สนามที่วิ่งเขาไม่ได้ทานอะไรนะเพราะเราไปกับเราเนี่ยเราจะรู้ว่าเขาไม่ทานอะไร อ๋อน่าจะเป็น นกพิราบอะเนาะ แต่มัน ไม่มีกลิ่นนะนกพิราบไม่มันก็ไม่น่าอร่อยนะ อ๋อนกพิราบใช่ไหม เออเนี่ย ทำไงดีอ่ะ ผมให้อาหารเขาทุกวันเลยนะ เขามาทีเป็นร้อยตัวเลยอ่ะ ไม่ให้กันสงสารนะ3 โมง 4 โมงโอ้โหมารออยู่ตรงที่ผมเคยให้ดูอ่ะ เนี่ย ตรง หลังคา พอเราออกไปเนี่ยถึงไม่ออกไปเรานั่งอยู่เนี่ยเราก็มองมาเห็นแล้วเสียงเขาจะมาก่อนเลยกรู กรูอะไรเขาก่อนนะ ให้เราเตือนเรา แต่วันไหนแล้วผมไม่อยู่บ้านเขาก็ไม่ได้กินนะ บางทีไม่อยู่4-5 วันเขาก็ไม่ได้กินนะ แต่ถามเด็กที่บ้านบางทีถ้าผมไม่อยู่บ้านเนี่ยวันหนึ่งเนี่ย เขามานะพอเขาไม่ได้กินเขาก็ไป พอวัน เขามาไม่เห็นเหมือนกับว่าถ้าเกิน4 โมงเย็นไปแล้วไม่มีเขาก็จะบิน ไม่แต่ถ้า ผมอยู่บ้านทุกครั้งเนี่ย เขารอเลย ยังไงผมก็ต้องให้ ไม่ให้ไม่ได้ อย่าให้เห็น ไอ้เราก็ทำใจไม่ได้ที่จะไม่ให้ เนี่ย เพิ่งไปซื้อมาข้าว <laughs> บางที ข้าวนกพิราบกินดีกว่าข้าวคน <laughs> โอ้ย มันห้ามไม่ได้อะ ไม่รู้จะทำยังไง ทางนี้ก็พยายามแอนตี้เราตลอด เลี้ยงทำไม มีแต่เชื้อเดี๋ยวก็ติดเชื้อในสมอง เดี๋ยวก็เป็นนู่นเป็นนี่ เราให้เราทำยังไงอะไล่เข้าไปไล่ยังไงอะ เอาแหทอดเหรอ แล้วจับไปปล่อยที่อื่นเหรอ มันก็ยิ่งติดเชื้อไปกันใหญ่ พอเราผมไม่ได้หายใจนะผมกั้นหายใจแล้วก็โยนคือโลโปยโปยโปยกั้นหายใจ บางที โปยยังไม่จบเลยใจจะขาดแล้วก็ใช้นี่ปิด เนี่ยเสื้อปิดแล้วก็นั่นไป แต่เขากินไม่ถึงครึ่งชั่วโมงนะหมดเลย แป๊บเดียวหมดแล้วเขาก็ไปแล้ว ก็จะทิ้งไว้เฉพาะอึนิดๆหน่อยๆนะพอฝนตกมามันก็ซะหมดถ้าฝนไม่ตกก็ยังอยู่บ้างอะไรบ้างแต่มันไม่ได้เป็นแผ่นเนี่ยนกพิราบมันก็เป็นน้ำออกมาแล้วก็มี นิดเยื่อนิดๆหน่อยๆเอง มันไม่ได้มีแบบเหมือนอุจจาระไก่เงี้ยเหมือนขี้ไก่ยังเป็นก้อนเป็นอันนี้ยังให้เห็นแต่นี่มันไม่มี อ๋อใส่แมสเหรอ เขาเพิ่งมาเสียเนี่ยฮะน้องเป็นนายไม่ค่อยท้องเสียเท่าไหร่ไม่มีเลยนะเนี่ยตั้งแต่รู้จักกับเขามาเนี่ย วันนี้เพิ่งเห็นว่าน้องท้องเสียเยอะ เราก็วิเคราะห์ไม่ได้หรือว่าวินิจฉัยไม่ได้ว่าเขาเสียเพราะอะไรไง ไม่ได้เลย แต่อ่ะโอเคผมให้ทาง นกพิราบ50อย่างอื่นๆอีก30แล้วก็อาจจะ ไปทานแอบทานอะไรเกี่ยวกับ อาหารเม็ดที่มันอาจจะมันมีหมดอายุไหมอาหารเม็ด เขาบอกลำไส้ใหญ่อักเสบด้านหลังอ่ะมันอักเสบ เขาบอกมีเชื้อแบคทีเรียแต่ไม่มีพยาธิไม่มีไข่พยาธิไม่มีอะไรออกมานะครับ ก็เลย ไม่แน่ใจ มีหมดอายุใช่ไหมฮะอาหารเม็ด ถ้าหมดอายุแล้วเราไม่ให้เขาทานเนี่ยมันจะเป็นไรไหมไม่เป็นไรใช่ไหม โอ้โหนกพิราบ90เลยเหรอ เชื้อแบคทีเรียนี่มันมาจาก อุจจาระของนกด้วยอ่ะ ไข่ไม่ได้ค้างคืนนะไข่ไม่ได้ค้างคืนนะไข่ทานเลย อีนกนี่ตัวร้ายเลยใช่ โอ้แสดงว่าเคยเจอ ใช่ครับเดี๋ยว วันนี้คุณหมอโทรมาหาผมเองแล้วก็เนี่ยผมก็พูดให้ฟังว่า เจออะไรบ้างยังไงบ้างน้องเป็นอย่างนี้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 โอเคแล้วก็ฟัง เสร็จแล้วบอกว่าพรุ่งนี้เดี๋ยวจะดูให้อีกทีนะครับว่าน้องมีอาการเป็นยังไงบ้างอะไรยังไงนะฮะ ใช่เมื่อกี้เห็นบอกน้องมา22ไม่เป็น แต่22เขาคงไม่ได้ไปทานนะเนาะแต่เปลี่ยนนายเนี่ยเขาเป็นสุนัขจรจัดมาไงแล้วเขาก็ไม่รู้ว่าอะไรเป็นอะไรเพราะอยู่ที่นู่นเนี่ยเขาคง เห็นอะไรแบบนี้เขาก็ทานแต่เขาไม่เป็นไงเขาแบบภูมิกั้น ต้านทานมันดีแต่มาอยู่นี่เนี่ย ไม่รู้ ข้าวมันไก่เขากินแต่ไก่นะเขาไม่ได้กินข้าวนะ ชบาก็ไม่เป็นชบานี้โอ้โหตัวดมเลยนะ แล้วเมื่อก่อนที่เลี้ยงเขาแรกๆเขาก็ชอบกินนู่นกินนี่บางทีกินไอ้ ผีเสื้อก็กิน ผีเสื้อบินบินอยู่จกปุ๊บจับกินเลย แมลงอะไรเงี้ยกินหมด ชบาเนี่ยโอ้โห ตอนหลังต้องตีเขาก็เริ่มไม่นั่นละเริ่มไม่กินละ ครับเดี๋ยวก็ให้เขมรเขาล้างพื้นบ่อยๆทุกครั้งฉีดฉีดฉีดแล้วก็ล้าง อ๋อผีเสื้อคือหนอนใช่ไหม จริงๆอะไรนี่ที่เป็นแมลงเนี่ยมันบินอยู่ตกมาปุ๊บเขาวิ่งไปซัดเลย นกพิราบเนี่ยกัดตัวไปกัดตายมาหลายตัวแล้ว นกพิราบมาเป็นร้อยเขาวิ่งเข้าไปในฝูงนกพิราบมาได้แต่อย่างน้อยได้ตัวหนึ่งแน่ๆ <laughs> แต่เขากัดแบบ แต่นกพิราบก็ไม่ตายนะแบบเหมือนกับว่า บาดเจ็บอะ แต่มีตัวตายก็มีไม่ใช่ว่าไม่ตายตายก็มี โอ้โหตัวนี้เขาสุดจริงครับไม่ต้องกลัว จิ้งจกก็เคยไล่ได้งับนะจิ้งจกกับชบาเนี่ย ไม่ตกครับวันนี้ไม่ตก ใช่ครับเดี๋ยวรอหมอดีกว่าเนาะผมว่าเราจะได้กระจ่างว่ามันสาเหตุจากอะไรจากจะมีเชื้อแบคทีเรีย เดี๋ยวคุณหมอต้องมาถามผมอีกว่าน้องไป อะไรมั่งเราก็ต้องพูดอย่างเงี้ยว่ามันมีอย่างนี้อย่างงี้เดี๋ยวเขาจะนี่แหละรับรองจะเป็นเรื่องอื่นของนกพิราบอ้าวเหมือนกับพวกเราอีกแหละ แต่ไม่เป็นไรครับเพราะว่ายังไงแล้วเนี่ย คุณหมอเขาจะมีเขาเรียกว่าเครื่องไม้เครื่องมือที่ดีนะฮะในการตรวจสอบ อุจจาระมันสาเหตุมาจากอะไรยังไงนะครับ แปลกเดี๋ยวนี้เสียงสองบ่อยจัง ผมไม่ติด ผมไม่ได้ติดนกเชื้อนกพิราบเลยนะ เพราะผมยังจะรู้ไง ผมก็จะปิดจมูกมั่งกั้นหายใจมั่งอะไรของผมเนี่ยแล้วก็ พอให้เสร็จก็รีบฟุบเข้าบ้านปิดประตู เดี๋ยวเขาเสร็จแล้วพอเขากินเสร็จปั๊บถ้าผมว่าผมจะออกไปวิ่งก็โอเค ออกมาวิ่ง ตุ๊กตาเดี๋ยวรอแป๊บหนึ่งนะครับรอแป๊บหนึ่ง เดี๋ยวจองไหนจะรีบบอกนะครับ ช่วยอธิบายเขาด้วยนะเมื่อกี้บอกเขาเพิ่งเข้ามาเกิดอะไรขึ้นอธิบายนิดหนึ่ง ใช่น้องชอบ กัดชอบแทะชอบนู่นชอบนี่ตลอดเลยอ่ะ อันเนี้ย ถ้าเราอยู่เนี่ยคำเดียวเขาจะหยุดเลยนะไม่หยุดเขารู้เลยว่าต้องเจออะไร แต่ถ้าเราไม่อยู่เนี่ยอยู่กับยายพรยายพรตามใจไม่กล้าทำ เนี่ยไม่อยากทำเขาสงสารกูก็เจ็บ บอกพรมันไม่ได้ของมาดูที่บริษัทดิกองเกิงพัง แหลกลานหมดกัดเละเทะ นะแต่ไม่แน่ <coughs> ไม่แน่หรอกครับ ผมก็ยังวินิจฉัยไม่ได้ว่ามันจะไปเกี่ยวกับเรื่อง ขี้นกพิราบหรือจะเป็นเรื่องข้าวมันไก่ หรือจะเป็นอะไรเนาะ แต่อึออกมานี่เป็นน้ำเป็นแบบเป็นไม่ใช่เป็นเหลวอะเหมือนคนท้องเสียอึเหลวมากอะ แล้วมันมีน้ำมีเป็นกองเป็นกองเป็นกอง คือท้องเสียรู้ว่าท้องเสีย ไม่สบายครับน้องเป็นนายท้องเสียครับไม่ได้ไม่สบายเพราะหมอบอกแล้วว่า วันนี้ตรวจเรื่องไข้ด้วยมีไข้นิดๆไข้เบาๆนะครับไข้นิดเดียวเองนะครับ แต่ไม่ได้ถึงกับ มากมายนิดเดียวนิดเดียวไข้นิดเดียวเองนะ ข้าวมันไก่เนี่ยต้องไปว่ายายพรยายพรเอาให้กิน แต่ก็ไม่ได้หรอกว่าเขาไม่ได้หรอกเพราะว่าเขาก็ไม่รู้ว่าเขาหวังดีให้ทาน แต่ผมก็ไม่ได้คิดว่าข้าวมันไก่นะ เพราะเขากินแต่ไก่ไม่ได้กินข้าวด้วย เมื่อกี้เห็นแวบๆว่ามีคนถามเรื่อง เสาเอกใช่ไหมลงเสาเอกใช่ไหมว่าวันไหนเมื่อไหร่ เดี๋ยวเล่าให้ฟังนิด คือเดือนนี้ เดือนกันยาเนี่ยเราคิดว่าคือเดือน9ใช่ไหมครับมันก็คือเดือน9จากวันที่1กันยาถึงประมาณวันที่7หรือ8เนี่ยเป็นเดือน9อยู่แต่เลยวันที่7หรือ8เนี่ยหรือ10เนี่ยผมไม่แน่ใจมันก็เป็นเดือน10แล้ว เนี่ยตอนนี้วันนี้ก็เป็นวันเป็นเดือน10แล้ว ไม่ใช่เดือน9คราวนี้เนี่ย ฝนก็ยังตกอยู่ ทุกอย่างก็ยังตกยังไม่รู้สึกว่ามันยังไม่สบายรู้สึกจะรีบทำทำไมจะรีบลงไปทำไมเอาเป็นว่า ผมเลยกะว่าให้ออกพรรษาก่อนดีกว่า ออกพรรษาปั๊บเมื่อไหร่เนี่ยทุกอย่างมันก็จะเรียบร้อยเราเดี๋ยวไปติดงานกระถงกระถินนู่นนี่นั่นอะไรอีกแล้วก็เดี๋ยวจะตั้งศาลพระภูมิตั้งนู่นตั้งนี่เดี๋ยวพอการลงเสาเข็มตอกนู่นตอกนี่ศาลพระภูมิก็อยู่นั้นก็ตึงตึงตึงก็เดี๋ยวพังกันพอดี ก็เลยคิดว่าเดี๋ยวลงเสาเข็มเสร็จนะฮะประมาณเอาว่าออกพรรษา นะครับแล้วก็ทุกอย่างเกือบใกล้จะเสร็จทุกอย่างเนี่ยเราก็ตั้งศาลพระภูมิอย่างนี้ดีกว่านะ ผมว่าถ้าตั้งก่อนเนี่ยผมกลัวว่าไม่ ค่อยนั่นเท่าไหร่นะครับเดี๋ยว เป็นการก่อสร้างแล้วมันก็จะทำให้ศาลพระภูมิเนี่ยร้าวหรือว่าแตกได้นะ ก็เดี๋ยวรอออกพรรษานะไม่กระเดือนหน้าแล้วตุลานะออกพรรษา ใช่ครับบทหน้าฝนรับรองว่าปีหน้าปี69ได้ชมแน่นอนครับได้เห็นแน่นอน นะบ้านสุขสุดท้าย2รับรองครับ